รับแขกบ้านแขกเมืองก็เฮ็ดดีๆเปียง อย่าเฮ็ดขี้ร้ายไรแหม่
เอามาดีๆเอาเอาอีนี่
เขาสิว่าบ่ได้ปิดใส่เวียงใส่ว่างเอาเนี่ย เอาเนี่ยโอ้ยตายอ้าว
เอามันคือเฮีย
โอ้ยขอตัวหลายๆคนติกรอบใส่ดอกนะ
วัดจะหนังเลย
เอากินนั่นพี่อายพอลุงเอาหลายแนวตัวค่ะ เอานี่มาเบิ่งแม่เตียง
ถ้าหนังล่ะ
อันนี้ไข่มดแดงนี่เงี้ยมันไม่มานี่
เอามันก็มาหางามันหรอก
เอาหาของเงี้ยเป็นก็คือเอาอันนี้คู่ขอละซองเด้อ
เนี่ย บอกยี่ลาเพี้ยนเขากินยักษ์สี่ที
เออกินได้สละอันนี้พ่อไม่เร็วกินแล้วเธอได้กิน
แค่หนัง
คู่เงี้ยกันที่เทศรู้หรอคะ
โอ้ย
เอาเอาตาพาเบิ่งดูแนวอย่างแนวกินน่ะถึงใจท่านได้บ่
กินได้
มันถึงมาถึงปากกันไหน
เอา
ถามมาบ้างหน้าบ้างหลังเถอะแค่แนวนี่มันว่าให้เกียรติกันก็นี่กูว่าขึ้นแม่ดอกว่าแม่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาที่เขามาแต่ แต่ท่านต้องการยังมาแต่พามห่วย แนวกินว่าเป็นที่แตกว่าเหนียวมาหยังแม่คว้ากระนาจังอันมุ้ยอันใดซ้อนเฮีย
เฮ็ดจังไหนแล้วบัดนี้เจ้าอีหลีเลยท้องอ่อน
พ่อพ่อไก่
ไอ้จังไหนเดี๋ยวนี้แม่น้อง
พ่อพ่อไก่เด็ดขาด
เอาเลยท่านต้องการแบบไหนเดี๋ยวนี้
เสียจัง
ไปหาแนวดีๆมาเอาพวงงามมาแต่จังสีเอาหนี
มีพวกนี้แม่น้องผู้งามบ้างเฮาเนี่ย
อันผู้ขาไปซอกไงเบิ่งกันเด้อสิคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบจัดการหมด
ไปไปหามันกันน่ะ
อันอายอยากได้หยังคือบ่บอกน้องดีๆละอายพี่ผู้ลูกดอ
หมด
อย่ามาเบาแต่กี่มึงก็บอกมาคนดีๆงามๆไปหามาคนที่บัตรบัตรหากู
บอกค่ะ
เออ
เอาอีน้องใหญ่ๆดักต้นๆหีตูนๆกูนะคะ
ถ้าละเอาแม่รถกูสิหมุนมันแค่หมอนเนี่ย
เออ ขาอยู่นี่เด้อนั่งไปซอกเบิ่งก่อน
กูมาสวนแต่นอน
เอา ฮัลโหลฮัลโหล นั่งสนมกลมพะว่างอีน้องใหญ่ๆมากคนมาก ไอ้ มาแล้วมาแล้ว ถึงใจปะคะ
จืออยู่
เออ คุณนะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตามลำดับ อันเบิ่งดีๆแล้วว่าแม่นปากกระป๋องทำแม่คว้าแล้วนี่
ว่า
นี่ยี่แรกนี่ลูกไม่ยี่สี
ตี
เออ
ให้มันเหรอพูดดีเนาะ
นี่ละ อีนี่อีที่สองนี่ลูกไม่ยี่มี่
ว้า
เออซื้อว่าอีน้องแนบ
ว้ายอีเน็ตนี่นี่
เออ
อีห่ามึงเอ้ยกูเบิ่งว่าสันแต่กี่หนังมึง
เอา
เท่าปานนี้มึงก็ยังเป็นสาวคือเก่าร่มสวดโจโก้อยู่อีห่า
ไม่
เขาก็เป็นเลยอีนี่
หนังยัง
อีเน็ตต้น
เอามันมาเป็นหนังโป๊
เอาดิ
แม่มึงอันนี้ลูกอีมี่ซื่อๆนี่อีที่สามนี่สวยสุดในบ้านลูกไม่ยี่ตุน
อย่ามาไกลอย่ามาไกล ลูกไผ่กว่า
ลูกไม่ยี่ตุน
ลูกอีตุนจะทำมาผู้ให้แต่พุ่งพุ่งยุบพะวง
พวกไอ้มันเลยนะอีไงก็มูอีนี่
ไงกูก็ประกล้าศนอนน้ำดอก อันใดอย่างละมาสู้กินนี่ล่ะ เมื่อไรก็ได้แต่บักสมเสียกูรถกี่เฮีย แกกินเราแม่มเราขนมปังนี่มั้ง บ่อันในยี่หล่ามันกินเองบ่ได้ได้ผู้เฒ่ามันเมีย ต่อผู้ขาในยะพอนางอาทิตย์
ในเวียงในว่างนี่บ่อึดบ่อยากแนวอยากแนวกินกินแล้วไปกินให้อิ่ม
แน่นอนตัวตัวเลย รอดด้วยนะแม่
โอ้ยถ้ามันเป็นไห้เนาะ นี่ขันพ่อมาผู้มีพระคุณอีกจับตัดข้อเลยเนี่ย
นี่เป็นแม่มันหยังบาดเนี่ย
เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้ตาพัง
เป็นจังไหนบัดนี้คือเป็นคนคนห้วยห้วยคือใกล้หัวใกล้แท้
มัน มันอะไรลงไล่ลงมันก็เอินมาพังแล้วคน
เอาคืออายร้องหลายแต่มันบ่เป็นน้ำเด้อนะนะ
เป็นอย่าง
เหี่ยวสร้าง
เป็นจังไหนบัดนี้ตาพา
คุณยาย ผู้ใจเสียขาวๆนั่นเนี้ย ไม่ยั่วกันอันอันอันไฟโลกนี้ของเนี้ย
โอ้ยหาเมื่อกินแล้วก็แค้นไปธรรมดาละเนี่ยพูดเอา
เอาละเนี่ย
เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้ดีขึ้นบ่ตาพัง
เป็นจังไหนตาพา
ดีขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
หามึงเอ้ยผู้ใดละภาพปูน้ำอ้อยผู้กูก็ได้อาบน้ำสีเทียมตัว
มามาเจ้าเจ้ามา
ไม่หยัง
เป็นจังไหนบัดนี้น้องวันเด้อตรงนี้
ไอ้แค้นไอ้แค้น
โอ้ยเบิ้งเสียยาแอนตาซินได้กินวะ
คือเป็นจังซั่น
โอ้ยเมียมึงเอ้ยเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ยตายตายตาย
ไม่เป็นยังไง
เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้แม่น้องเบิ่งเอาทำไม
ตายตาย ผู้ขาแค้นบ่
ใช่บ่เดี๋ยวนี้
เจ้าสิ
เอาเป็นจังไหนบัดนี้
ไอ้
แค้นเนี่ย
ไอ้เจ้าเป็นยัง
โอ้ย
เอาดิบอกให้ดูอีกทีนี่ห้องเขาเป็นจังซั่นน้องวัน
จังไหนเดี๋ยวนี้
แม่มาแล้วดีแห้งหลายเลยว่าจะดี
อาบิตาตา
จะดี
อาบิตาตา
นี่มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีจังเลยนะมันเต่งหำคอย
แม่น้องเจ้าก็มีหำตีเดี๋ยวนี้
ไม่มีแต่เกิดกุลค่า ลำพระนำมาเป็นไงก็พระองค์กุฏิ
ปล่อยว่าแม่เจ้าเป็นผู้หญิงมาโดยตลอดนี่เดี๋ยวนี้
พวกขาเป็นลับลับ ตายแล้วพระองค์แล้วตายแล้วตัวเนี้ย
ฉันน่ะสูตรเบิ่งไปเดี๋ยวนี้แม่น้อง
ตายจังไหน
ฮะ
ฉันน่ะสูตรเบิ่งไป
เจ้าหน้าสูตรจะไหนน้องบัดนี้ยุทธใช้อาชีพประจร
เอา
เอาน้องวัน มันแรงอยู่บ่ล่ะนั่นน่ะ
ไปกันสิบ่เมียนอยู่บ่คะ
คือเศร้าจะมองเที่ยวเดี๋ยวนี้
เศร้ามองเดียวเดี๋ยวมันแข็งอยู่มองเดียวกันสิแม่มองนี้นะคะ โอ้แข็งซื่อๆพระองค์
โอ้ยเท่านี้เถอะ
โอ้ย
ดังดีเป็นตาไปกลัวดีเนาะ
ผู้ขารู้แล้วว่าเราเป็นหยังตายพระองค์
เป็นยังตายไหมนุ่ม
เป็นกระเทย
โอ้ยบ่มีดอก
ว่ามีจังไหนนอนละงาง
เอาละเอาละน้องมันรีบกันบ้านเร็วเดี๋ยวนี้หลานเขายานแล้ว
เฮ็ดจังไหนล่ะคะ
เอาออกไปจากช่องพะลงเลยเดี๋ยวนี้เร็วๆไป
เออเออมามามาช่วยกันเร็วๆอันชูจะเอาไปแม่มเด้อกูเสียดายเอาไปไว้โรงครัวเด้อ
ยาก
จะเอาไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เสียไปเฮ็ดปลาแดก
โอ้ยไม่ได้สิกินน้ำดอก
เอาน้ำมาน้ำมา
โอ้ย
ไม่เอาทีมเซป้ากิกนี่เอา
ตายก็ตาย
เอาย้อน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 เอาหนึ่งเอาจับเอาหนึ่ง เอาสองเอาโยนเลยสาม
โอ้ยหอดง่ายมาเดี๋ยวนี้
จับกับผู้ขามากยอก
โอ้ยหลานเขาเลยยาน
เอาเรียบร้อยแล้วล่ะพ่ออง เฮ็ดหยังจะเฮ็ดรอด
โอ้หลานกะยานคักแล้วมาเด้อกว่าเด้ยกันหาชาลีมาอยู่กับเนื้อกับตัวลูกหลา พ่อกับแม่ของเจ้าน่ะอยู่ใส่ลูกเบาสู่พ่อกับแม่เบาสู่ปู่กับย่าฟังกันนะ
ชาลีหน่อยพนมมือแล้วจังว่า พออยู่กลางไทหนาค่อยจำศีลสืบสร้างอยู่กลางเดาป่าเขา ที่หนทางออกเขาอยากหนีทางคิดเขาว่องกดคีรีแม่มาซี่น้องหาเลียง เพียงได้ฉันหมากไม่เผือกมันหิวหอดคอยจำศีลสืบสร้างอยู่กลางดาวถูกหลาย หลานทั้งสองโชคลายกับพามดุงนอไปขอ พอเป็นเลยทำท่านดอกแก่พามดอกคนหาย ที่วิตตายมาใดชาลีคิดหอดแม่ แม่นเป็นอย่างกระตามแต่ถึงสิสุขโทฟ้าคิดเห็นหน้าแม่อยู่ดงสนอเสด็จปูเสด็จยา
มาเป็นนาสงสารเถอะลูกหลา รับเสด็จไปแห่พระเวทของเมืองเขาเวียงเขาว่างเพื่อสมัครอยู่เวียงอยู่ว่างเพคะเสด็จพี่
แม่ระบุสดีพี่ก็ว่าถึงเวลาสมควรแล้วเตรียมจัดงานขยิ่งใหญ่ จัดเตรียมพักขบวนไปเขาสุโลกปากกงมาเล่าข้าวหนึ่งบุตา เตรียมขบวนสร้างหาพนาการล้านแสนเชิญเอาองค์พระเวทเจ้ามาเล่าอย่างในองค์เมือง
โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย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 